สวยหุ่นยิ่งสวยจริงปะคะ
จริงค่ะ
เออ
มาดูได้นะคะเหมือนจริง
เออ เออ
บอกให้ไว้ใจเรื่อง
สวยมาก สวยมาก ต้องนี้นะเบลหนึ่ง
อ่ะฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
เบลคะกล้องนี้นะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าตัวจริงก็สวยหุ่นยิ่งสวยจริงปะคะ
จริงค่ะ
เออ
มาดูได้นะคะเหมือนจริง
เออ เออ
แบบว่าเรารู้ว่าถ้าเกิดเขามีอันเนี้ยแสดงว่าเหมือนอะดีไหมที่เรารู้สึกว่าแบบนั้นอะ
กับคุณเหรอคะ
ใช่
ตาเบลว่าเหมือนมากเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยลายผมอะไรเงี้ยคือแบบเหมือน
อ่าอ่า ไรผม อ่า
แต่เมื่อกี้รู้สึกปลายจมูกก็ยังแบบ
แล้ว
เบล
เขาถึง
แล้ว
ใช่มีเหมือน
250 จุดไง
แล้วเราต้องเปลี่ยนชุดเขาไหมอะต้องมีการเปลี่ยนชุดบ้างไหม
เปลี่ยนชุดคือไม่น่านะคะก็คือเป็นชุดเนี้ยเป็นชุดนี้แบบ
ก็ใช้ชุดนี้ไปตลอดไป
เบลล่าอย่าไปชวนคุยเยอะนะวันนี้ทุกคนว่า
ไป
ทุกคนว่า
มีงานต่อ
ว่างจริง
คุยยาว
กัน
ว่างจริง
นะคะ
คนถามว่าระหว่างหุ่นกับตัวจริงอันไหนสวยกว่ากันจะบอกว่า
โอ้ยมันตอบยากคนละลุคกันค่ะ
เออ ตัวจริงขยับได้
สวยเหมือนกัน
ใช่
ตัวจริงขยับได้
แต่ว่าเป็นหุ่นก็คือ stunning
หุ่น
เออ
แล้วหุ่นขยับได้
เดี๋ยวเขาสับเดี๋ยวเขาหมั่นไส้
อาจจะขยับได้
เออ
ได้
นิ่งไม่ขยับเลย
ขอขอหน้าขอหน้าแรกที่เจอคุณน้องเบลล่าเมื่อกี้
โอ้โหไปชะโงกดูเลยค่ะแบบ
เออเออ
ว้า
เออ
ว
มันเหมือนอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็แบบอยากไปดู detail ใกล้ๆซึ่งแบบดี
นี่แล้วเขาจะไปลอนดอนด้วยเขามี waiting list ที่ลอนดอนด้วยนะ
ใช่ใช่
จะบินไปดูปะ
ถ้าว่างค่อยไป
เขาเดินสายยิ่งกว่าเราอีกนะ
อยากไป
เขาเดินสายยิ่งกว่าเราอีกนะ
เขาเดินสายยิ่งกว่าเราด้วยนะ
ต้อง
สี่ waiting list ที่รออยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะบินไปดูไหมถ้าว่าง
ถ้าว่างจะไป
โอเคเจอกันนะ
เบลกล้องกลางก่อนค่ะ เบลกล้องนี้หน่อยลูก
ดู ค่ะตัวจริง
เบล กล้องนี้นะคะเบลกล้องซ้ายกล้องนี้นะ
วันที่มันง่ายมันก็ง่ายเนาะ
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
น้องเบลจ๋าน้องเบลกล้องนี้นะกล้องนี้กล้องนี้
แต่ว่าวันที่มันไม่
น้องเบลต่อกล้องนี้นะคะ แล้วก็พี่นะคะหนึ่งสองสามสวยหวานสวยเลิศสวยประเสริฐ
มันมีจุดมีไหมที่